สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ ดูนะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรยังไง ยังไงพ่อพ่อแม่ติดติดตามดูบุญมีของเรานะคะ ว่าเช้านี้เขา จะมีพลังทำอะไรได้บ้าง แต่ที่แน่ๆคือเนี่ยค่ะ พยายามอยากลงจากที่นอนนะคะ อยากลงจากที่นอน ยังไงดูให้จบนะคะ แล้วก็จะเห็นลูกๆแม่กิ่งแต่ละคนก็น่ารักเหมือนกันค่ะ น่ารักไม่แพ้จากบุญมีเลยเนาะ จะมุดไปไหนบุญมี ฮะ ดูนะคะ ขอบสูงสูง ขอบสูงสูงนี่ เอ่อ คว้า คว้า แล้วก็เอาตัวทับไว้ แล้วก็พยายามที่จะไปนะคะ เช้ามาเนี่ยจะแข็งแรงนะคะ เช้ามาเขาจะชอบทำอะไรแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆ ทุกวันทุกวันเนาะ หลังจากที่แม่กินข้าวเช้าเสร็จ พลังเยอะค่ะ ถ้าตอนเช้าๆเนี่ย จะไปไหนลูกจะไปไหน ฮะ อาจะไปไหนเอามุดออกมา มุดออกมา ออกมาเร็ว มันจะเก่งเกินไปแล้วเราเนี่ย ฮะ ออกมาสิครับ ออกมาลูก อ่ะแง้ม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  เร็วเร็ว ดูเขานะคะ ดูเขา ดูเขา พยายามที่จะไปนะคะ เดี๋ยวนี้เบาะนี่แม่กิ่งต้องเอาลงมาตั้งไว้ที่พื้นเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะทำอย่างนี้แหละ ถึงจะขอบเบาะจะสูงแค่ไหนนะคะ เขาก็ไม่หวั่นเลยนะ เขาจะชอบเอามือหน้าของเขาเนี่ยคว้า คว้าแล้วก็กดลงมานะคะ แต่ว่าเบาะไม่ได้แข็งเนาะ มันก็จะกดลงมาได้ กดมาได้ก็จะไปท่านี้ค่ะ เออ เออ จะมุด จะมุดโซฟา ชอบนะคะ ชอบไปมุดใต้ผ้าเนี่ย สตูลก็ชอบนะคะ สตูลก็ชอบ เออ เออ เก่งซะเหลือเกิน ลูกชายแม่เนี่ย เก่งมากๆเลย ไหนจะไปไหน ไหนลองไปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นหน่อยสิลูก ลองไปดูสิ ไปไหม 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 คงจะอยู่แค่ประมาณเนี้ยค่ะ พยายามเข้าลูก เร็วๆ บุญมีพยายามเข้า เร็วๆ ไปให้ได้แล้วลูก ไปให้ได้นะ บุญมีของเราพยายามที่จะออกจากกระบะนะคะ และสุดท้ายเป็นยังไง พอแม่ไปอาบน้ำกลับมาก็ออกมาจนได้นะคะ ออกมาแบบนี้เลย ดูเขานะคะ ออกจากกระบะ ออกจากกระบะ มันอยากออกอะลูก มันอยากเดินแล้วใช่ไหม ฮะ อุ้ยทองแท้อย่าพึ่งกวนแม่ลูก บุญมีอยากเดินแล้วใช่ไหมลูก อุ้ยบุญมีอยากเดินแล้วครับแม่ครับ บุญมีอยากคลานไปเหมือนน้องๆครับ สงสัยต้องใส่แพมเพิร์สให้และปล่อยให้คลานแบบนี้แล้วค่ะ ให้อยู่กับพื้นแบบนี้เลย ไม่ต้องมีเบาะมีอะไรให้ เผื่อเขาจะทำอะไรได้มากขึ้นเนาะพ่อพ่อแม่ว่าไงคะ เห็นด้วยกับแม่กิ่งไหม ให้เขาฝึกไปกับพื้นอย่างนี้เลย เนี่ยมือหน้าเขาก็พยายามที่จะอยากจะคลานนะคะ อยากจะคลานไป อยากจะคว้าไปค่ะ พอแล้วนะลูกนะ ปาเดี๋ยวลงไปข้างล่างปะอันนี้คืออยู่ในห้องนอนนะคะ อยู่ในห้องนอน ปะเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วครับ นะครับ ลงไปข้างล่างแล้วนะลูกนะ แม่สายลุงของเราลงมาเล่นข้างล่างนะคะ ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวนี้อยากรวมกลุ่มนะคะ อยากรวมกลุ่มกับลูกๆหลานๆ มานั่งบนหลังกรงข้างล่างนะคะ ปกติจะเห็นแต่นางอยู่ข้างบนเนาะ เอ๊ะแล้วกลุ่มนี้เกเรอะไรกันนะลูก ฮะ เกเรกันอะไรกันพวกหนูอ่ะ อุ้ยอุ้ยใคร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  แย่กันนะคะ เสียงฟู่ฟู่นั้นไม่ใช่อะไร แย่กันเล่นกันค่ะ เสือน้อย สายทาน สายทานกับพี่นะคะ ดูเขาดูเขา เอาเรื่องนะคะ เอาเรื่องสายทานกับสายลมนะคะ สายทานกับสายลมเล่นเล่นกัน เสือน้อยของเราตอนนี้ไม่น้อยแล้วนะคะ แน่นทุกตัวเลย เต็มเปี้ย อะครับครับ ทองอินจะอ้อนทำไมมากมายเหรอลูก นี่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 เนี่ยทำนำชัยนะลูกอย่าทำพี่นำชัยนะ นำชัยนะคะ นำชัยเองแม่กิ่งก็ต้องคอยดูเขาให้ดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เวลาเขาเจ็บป่วยเราก็ต้องคอยดู เพราะว่าเขาอ่ะจะ จะเออมันกับภูมิแพ้ต่ำกว่าคนอื่นเขาค่ะ แล้วเขาก็เวลาเป็นก็คือน่าจะหนักอยู่เหมือนกัน ขนาดแค่เป็นไข้นี่คือยังแดงทั้งตัวเนาะ หนึ่งชีวิตค่ะ อีกหนึ่งชีวิตที่ไม่สามารถเป็นแมวจรได้ใช่ไหมลูก นำชัยเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่ไม่สามารถเป็นแมวจรได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่ใจบุญที่ที่เคยให้ข้าวให้น้ำเขาเนาะ เขาเป็นแมวจรนะคะ ไปให้ข้าวให้น้ำเขาแล้วน้องแล้วน้องเอ่อเป็นผื่นคันเต็มตัวก็พาไปรักษา รักษาอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์หายแล้ว พอกลับออกมาให้อยู่ที่เดิมเป็นแมวจร เขาก็เป็นสภาพเดิมค่ะ ประมาณว่าเอ่อเจอความสกปรกไม่ได้ค่ะ เจอความสกปรกไม่ได้ เขาก็น่าจะแพ้ แพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะแพ้หญ้าหรือแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นคุณชายนำชัยค่ะ คุณชายนำชัยของเรา ได้อยู่บ้านที่ไม่ต้องมีดินมีทรายใช่ไหมลูก ไม่ต้องคุกดินคุกทรายครับ นำชัยก็เลยไม่เป็นเอ่อ ผื่นอีกแล้วครับ จะได้มาเป็นลูกแม่กิ่งค่ะ จะได้มาเป็นลูกแม่กิ่ง ถ้าเราไม่ช่วยเขามา เขาก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดไปค่ะ ถึงจะรักษาแค่ไหนก็เป็น พอรักษากลับมาอยู่ที่เดิมก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่แม่กิ่งได้รับเอ่อนำชัยมาดูแลเองเนาะ เพราะว่าสงสารเขา หนึ่งชีวิตที่ ที่เป็นแมวที่แบบว่าขี้อ้อนมากค่ะ เป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก ทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตาค่ะ แม่กิ่งว่าทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิต แล้วก็บุญนำพาเนาะ ที่ทำให้เราได้มาอยู่ด้วยกัน ทุกๆชีวิตที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่ง แม่กิ่งก็ไม่ได้ใช่ว่าแม่กิ่งเลี้ยงแมวดีอะไรมากมายนะคะ ก็อาจจะเหมือนเหมือนทุกๆบ้านนั่นนะคะ แต่แต่แม่กิ่งก็ ให้ความรักพวกเขาเต็มที่ค่ะ แม่กิ่งให้ความรักพวกเขาเต็มที่ทุกๆคน ที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ แม่กิ่งก็จะมักจะพูดเสมอว่าบ้านเราเป็นบ้านที่อบอุ่น ก็อาจจะอบอุ่นทุกบ้านนั่นนะคะ แต่ว่าสำหรับความรู้สึกของแม่เนาะ แม่ให้เขาเต็มที่ แม่ก็เลยว่าลูกๆของแม่โชคดีที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่งค่ะ ที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่ง แล้วก็ได้อยู่ในบ้านที่อบอุ่นของพวกเรา ถึงแม้จะไม่ได้หลังใหญ่โตหรือว่าพื้นที่กว้างขวาง แต่เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักค่ะ ก็นี่แหละ บางทีรวมตัวกันแบบเนี้ย ก็จะอัดแน่นเต็มพื้นที่เนี่ยค่ะ แต่ทุกอย่างมันก็อยู่ด้วยความรักกัน แม่กิ่งก็จะคอยพูดกับลูกอยู่เรื่อยค่ะ ว่าอยู่ด้วยกันให้รักกันอะไรเวลาที่เขาเกเรกันเนาะ มันก็ต้องมีแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่กันเยอะ สี่สิบแปด ชีวิตที่อยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีบางตัวที่เกเรกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง หรือบางทีเล่นๆอยู่ด้วยกันนะคะ เผลออีกแป๊บนึงทะเลาะกันละ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมีหลากหลาย เกิดความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวเยอะๆเนาะ มีท่านใดที่บอกว่าไม่ค่อยเห็นทองอ้นก็เนี่ยค่ะทองอ้นน้อยของเรา บางคลิปนางอาจจะไม่ค่อยได้เข้ากล้องนะคะทองอ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่านางจะชอบเก็บตัวค่ะนางชอบเก็บตัว นางชอบไปนอนอยู่ในห้องน้ำข้างบนค่ะทองอ้น ชอบไปซุกนอนอยู่ห้องน้ำข้างบน ก็ บางอารมณ์เวลาตื่นมาอะไรมาก็จะวิ่งลงมาแล้วก็มาเล่นมาเข้ากล้องเนี่ยค่ะ แต่นางจะโดนเพื่อนๆแกล้งบ่อยหน่อยค่ะ นางจะเป็นแมวที่โดนเพื่อนๆแกล้งบ่อยแต่นางก็เอาตัวรอดของนางได้ค่ะ นางก็ไวแล้วก็เก่งเหมือนกัน อีกอย่างนางไม่สู้ด้วยค่ะนางไม่สู้เลยเลยเลยไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ ถ้าตัวไหนที่สู้อ่ะมันก็จะมีปัญหากันแต่ถ้าไม่สู้เขาก็จะ ยอมยอมกันไปค่ะยอมยอมกันไปก็อยู่ด้วยกันได้ ตอนนี้คือเล่นกับทองหยดนะคะเล่นกับทองหยด ทองหยดก็ อายุก็เออ สองปีกว่าแล้วนะคะสองปีสองปีสองปีแล้วแหละ ก็ยังไม่ค่อยโตนะคะยังไม่ค่อยโตนางก็ตอนนี้น้องๆก็ตามทันหมดแล้วค่ะ อาจจะเป็นว่านางนางเป็นพันธุ์ที่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ไม่รู้พอแก่ตัวมาจะเหมือนแม่เขาหรือเปล่าเหมือนแม่ทองมาหรือเปล่า ให้ทองอ้นเล่นด้วยนะลูกทองหยดให้ทองอ้นเล่นด้วยนะ แยบแยบกันเล่นกันนะคะ ส่วนคนหล่อของเราทองหยิบ เจอหน้าทีไรแต่งแต่ตัวนะคะสุดหล่อ ทองเต็มก็เหมือนกันทองเต็มก็เต็มกระบะนะคะ อันนี้ทองมั่นค่ะทองมั่นลูกแม่ทองมาค่ะคนนี้ค่ะที่ที่เอ่อจะชอบมุดกินนมแม่อยู่ตลอดเวลา ทองมั่น เป็นลูกสาวคนโตของแม่ทองมานะคะแต่ชอบมุดกินนมแม่ ทองอินนะคะ ทองแท่งของเรา หนุ่มหน้าด่างของเราค่ะเดือแดงด่าง พี่ทองก้อนสตังของเรานะคะสตังก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะเผลอแป๊บๆลูกๆเป็นหนุ่มหมดเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นี่แหละเป็นพ่อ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 แม่ เอฟ ซี นี่แหละ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเมตตามาสนับสนุนเอ่อสมทบทุนมาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้พวกเขากินค่ะ มันก็เลยทำให้พวกเขาแบบว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็พวกเขาก็กินเก่งค่ะกินเก่ง งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ทุกๆท่านรักแล้วก็เอ็นดูลูกๆแม่กิ่งครอบครัวตระกูลทองของเราค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเอ่อทุกวันยังไงก็พ่อพ่อแม่รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จากความเป็นห่วงเป็นใยจากครอบครัวตระกูลทองของเราค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ